ิวอาเซียนเผยผลวิจัยหนึ่งทศวรรษครอบครัวไทยสร้างเอกลักษณ์ใหม่ The Waving Family สายใยครอบครัวแบบผสมผสานสถาบันวิจัยความเป็นอยู่ฮาคโดอาเซียนหรือฮิวอาเซียนเผยผลวิจัยครอบครัวอาเซียนในเวทีอาเซียนเซคัสชาฟอรั่ม2024ที่กรุงเทพหนึ่งทศวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลงสร้างเอกลักษณ์ของครอบครัวยุคใหม่ที่ผสมผสานมุมมองครอบครัวแบบใหม่กับสายใยแบบดั้งเดิมโอกาสทางการตลาดสำหรับทุกเจเนอเรชั่น ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะที่มีมีคนมาดูมีคนมาร่วมงานนะคะก็เกือบเต็มฮอลกันเลยทีเดียวนะคะก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจหรือรว่าการวางแผนกลยุทธ์สำหรับครอบครัวไทยในปัจจุบันค่ะอยให้้พูดถึงวขเ ค่ะก็วันนี้เราพูดคุยกันถึงครอบครัวอาเซียแล้วก็ครอบครัวไทยนะคะที่เปลี่ยนไปในช่วง10ปีที่ผ่านมาก็เราใช้การเปรียบเทียบปัจจุบันนะคะกับ10ปีที่ตอนที่เราเริ่มต้นก่อตั้งฮิวเเซียเนี่ยเราเรียกว่าเป็น Connected Family นะคะ10ปีผ่านไปค่ะปัจจุบันนียมันก็เป็น The Living Family ซึ่งเราเมมาว่ามันมีคุณค่าที่เป็นคุณค่าใหม่แล้วก็คุณค่าเก่าเราจะเห็นว่ามีการเคารพใน Individuality หรือตัวตนของทุกคนเพิ่มมากขึ้นนะคะการแชร์ข้อมูลต่างๆภายในบ้านเนี่ยก็เป็นไปอย่าง Flexible มากขึ้นแล้ววกก็็็สําาหหรรรรัับบคคอไทยเเน ความเปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างเช่น expression ของกัตันยูที่มีการเปลี่ยนไปนะคะเพื่อให้เหมาะสมกับยุคสมัยมากขึ้นค่ะกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างอะไรนะคะกิจกรรมของวันนี้อ๋อกิจกรรมของวันนี้ก็จะเป็นสัมมนานะคะแล้วก็มีหลายๆส่วนก็จะเป็นทั้งส่วนของอาเซียนแฟมิลี่นะคะส่วนของไทยแฟมิลี่แล้วเราก็มีการแนะนำกลยุทธ์ทางการตลาดและสุดท้าย,ยก็จะเป็นการสัมมนาในเรื่องของดิจิทัลโซลูชันที่ทางฮารโคโลกรุ๊ปไทยแลนด์เนี่ยสามารถที่จะออฟเฟอร์ให้กับลูกค้าได้ค่ะ ก็หมายความคาดหวังครับก็เราก็อยากจะคาดหวังว่าหนึ่งเลยก็คือหวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะจะเป็นงานวิจัยที่มีประโยชน์กับลูกค้าทุกทกท่านนะคะแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของครอบครัวว่าถึงแม้ว่าความสาคัญของครอบครัวจะเหมือนเดิมเรารู้สึกกตัญญูกับพ่อแม่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่า expression หรือ definition เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยค่ะแล้วก็ถ้าแบรนด์สามารถเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยก็อาจจะทําให้เราสามารถสร้าง communication หรือกลยุทธ์ที่ตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจผู้บริโภคได้มากขึ้นค่ะ คือในครั้งนี้ค่ะเราเปเเรียบเทียบครอบครัวอาเซียนแล้วก็ครอบครัวจากญี่ปุ่นนะคะเพราะเรามี d a t a าเบสที่เทียบกับญี่ปุ่นได้แล้วก็จะเห็นว่าความต้องการที่จะอยู่ร่วมกันคอมเพลเม้น์หรือว่าพึ่งพาการอย่างเงี้ยค่ะคือ มีสูงกว่าทางคนญี่ปุ่นแล้วก็ยังอยากที่จะซัพพอร์ตกันไป,ไปเรื่อยๆแบบนี้โดยเฉพาะอย่างของคนไทยเนี่ยเราก็เห็นความเข้มข้นในเรื่องของความกระตันยูนะคะซึ่งเป็นความต้องการที่จะอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยความเต็มใจค่ะด้วยความไม่ว่าจะอาจจะเศรษฐกิจฝืดเคืองอะไรอย่างนี้เนาะแต่เราก็ยังอยากที่จะดูแลพ่อแม่แต่ว่าวิธีในการทําก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงค่ะผลนะครับที่แบบ่ามีเป็นไงบ้างครับที่เราพอใจ ก็สาหรับความกตัญญูนะคะเราบอกว่าเ,าเราเห็นชิฟใน3ข้อด้วยกันนะคะก็คือ1เลยจากความที่เราจะโฟกัสที่ม,มูลค่าเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นเรื่องของ Experience มากขึ้นนะคะหรือในเชิงที่เป็นการทุ่มสุดตัวเลยเนี่ยเราก็เห็นชิฟว่าอาจจะมี a l t e r n a t i v e หรือว่าเลือกในสิ่งที่เราทําได้โดยการชั้นพวกเทคโนโลยีหรือว่าดิจิทัลเข้ามาช่วยแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของการอาบอกให้ทำนะคะเป็นการทําให้ดูนะคะเหล่านี้เป็นการชิฟของกตัญญูที่ความตั้งใจยังเหมือนเดิมแต่วิธีอาจจะเปลี่ยนไปค่ะ ก็ในทุกๆปีอะค่ะที่ผ่านมาเราก็มีการจัดงานฟอรัมโดยที่มีวิจัยแตกต่างกันในแต่ละปีนะคะตอนนี้ยังยังไม่ได้ฟันธงว่าจะเป็นท็อปิกอะไรค่ะแต่ว่าอยากให้ทุกท่านติดตามกันแล้วก็ถ้าเราทราบเราเนี่ยเราจะรีบแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเลยนะคะ ค่ะก็ยังไงอ,อยากให้ทุกท่านนะคะติดตามกิจกรรมแล้วก็ผลวิจัยของนางฮิวลอาเซียนนะคะก็เรามี f c e e o o o นะคะฮิวลอาเซียน mm hmm. แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะคะ h i e l a s i a a n c o m ยะะ mm ัง hmm. ไงก็เข้าไปติดตามกันได้ค่ะ